ดี เอ็ม สื่อรัก การจีบกันผ่าน ดี เอ็ม เนี่ยไม่ใช่เฉพาะชาวบ้านธรรมดาเท่านั้น ระดับเจ้าเขาก็จีบกันผ่าน ดี เอ็ม เจ้าชายแฮร์รี่และเมแกน เจอกันในเดือนกรกฎาคม สองพันสิบหก หลังจากที่เมแกนเนี่ยเพิ่งหย่ากับสามีประมาณ สองถึงสาม เดือน เธอกับแก๊งเพื่อนสาวก็เลยชวนกันไปเที่ยวยุโรป นางก็ไปเที่ยวแล้วก็อัพ ไอ จี ปกติเลย เจ้าชายแฮร์รี่เนี่ยก็บังเอิญเห็นวิดีโอของเมแกนใส่สติกเกอร์หน้าหมาทำท่าแลบลิ้นเด้งขึ้นมาใน ไอ จี ก็เห็นว่าน่ารักดีก็เลยอยากลองทักไปดู เอาเป็นว่าเจ้าชายเนี่ยก็ทักไปชวนกินข้าว แล้วก็บอกว่าตัวเองเนี่ยคือ Prince Has เมแกนนางก็เอะใจไง เพราะว่าเจ้าชายแฮร์รี่เนี่ยใช้ ไอ จี เป็นแอคหลุมนะคะ เพราะว่าตามกฎของราชวงศ์แล้วเนี่ยห้ามเล่นโซเชียลมีเดีย นางก็ลองขอ add เข้าไปส่องดูซิว่า add เข้าไปเนี่ยรูปใน ไอ จี ก็เป็นรูปสัตว์ป่าแอฟริกาหมดเลย ก็ปรากฏว่าไปนัดกินข้าวกัน หนึ่ง ชั่วโมงก็รู้แล้วว่าอ๋อคนนี้เป็นเจ้าชายจริงนะ แล้ววันรุ่งขึ้นเนี่ยเมแกนก็นัดกินข้าวอีกรอบหนึ่งก่อนที่จะกลับอเมริกา กลายเป็นว่าการนัดกันผ่าน ไอ จี ในครั้งนั้นนะคะเป็น Love at first sight ของทั้งสองคนเลย ทั้งสองคนเนี่ยตกหลุมรักกันตั้งแต่แรกเห็นแล้วก็เริ่มคบกันทางไกลนะครับ หลังจากคุยกัน หนึ่ง เดือนเนี่ยเจ้าชายแฮร์รี่ก็ได้ชวนเมแกนไปเที่ยวที่แอฟริกา ชวนไปนอนค้างกลางป่าในเต็นท์ไม่มีห้องน้ำนะครับเป็นเวลา หนึ่ง สัปดาห์ด้วยกัน แล้วก็แอบคบกันมาเรื่อยๆนะครับเมแกนต้องเป็นฝ่ายที่บินไปหาเจ้าชายที่อังกฤษแอบคบอยู่ประมาณ สี่ เดือนนะครับความก็แตกแล้วก็กลายเป็นข่าวไปทั่วโลกเหมือนที่ทุกคนได้เห็นกัน หลังจากนั้นก็เป็นงานแต่งเหมือนที่ทุกคนเห็นกันตามข่าวนะคะแล้วก็ด้วยความที่กระแสค่อนข้างแรงเนาะทั้งในเรื่องของสีผิวเชื้อชาติ ประกอบกับที่ทั้งสองคนเนี่ยวางแผนที่จะมีลูกด้วย แล้วก็ไม่อยากจะให้ลูกโตมาในมรสุมข่าวที่ถาโถมมานะคะทั้งสองคนก็เลยตัดสินใจลาออกจากราชวงศ์แล้วก็ move ครอบครัวไปอยู่ที่อเมริกา แล้วตอนนี้เจ้าชายแฮร์รี่ก็ได้เซ็นสัญญากับทาง Netflix นะคะเท่าที่เห็นก็เป็นรายการอัตประวัติชีวิตของเมแกนแฮร์รี่นะครับแล้วก็ล่าสุดมีรายการทำอาหารของเมแกน launch ออกมา ก็ใครสนใจก็ไปดูกันได้นะจ๊ะ
สปอนเซอร์เข้าได้นะ